มัสยิดต้องคำสาป ณ แผ่นดินปัตตานี มีสุเหร่าเก่าแก่ ตั้งตระหง่านชื่อว่า มัสยิดกรือเซอะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกัน สุเหร่ากรือเซอะ ว่ากันว่า สถานที่แห่งนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นอายประวัติศาสตร์และศรัทธา ที่หยั่งรากลึกนับร้อยร้อยปี ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีครอบครัวพ่อค้าชาวจีน นำเรือสำเภามาค้าขายในแถบนี้ ลูกชายชื่อลิ่มโต๊ะเคี่ยม ลูกสาวชื่อลิ่มกอเหนี่ยว ระหว่างการเดินทาง ลิ่มโต๊ะเคี่ยมได้พบรักกับบุตรสาวของเจ้าเมืองปัตตานี จนยอมเข้าอิสลาม และอยู่กินเป็นสามีภรรยา เขามีความฝันว่าอยากสร้างมัสยิดงดงามไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งศรัทธา แต่ความรักครั้งนี้กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม เพราะลิ่มกอเหนี่ยวผู้เป็นน้องสาว ไม่ยอมรับการตัดสินใจของพี่ชาย เธอพยายามอ้อนวอนให้พี่กลับจีน แต่ลิ่มโต๊ะเคี่ยมไม่อาจทิ้งศรัทธาและความรักได้ ความเจ็บช้ำนี้ทำให้ลิ่มกอเหนี่ยวตัดสินใจปลิดชีพตนเอง ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ใกล้มัสยิด ก่อนสิ้นใจ เธอกล่าวคำสาปแช่งเอาไว้ว่า มัสยิดนี้จะไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีการก่อสร้าง ก็จะมีเหตุให้พังทลายทุกครั้ง ชาวบ้านจึงเชื่อว่า มัสยิดกรือเซอะเป็นอนุสรณ์ของความรัก ความศรัทธา และคำสาปแช่งที่สืบต่อมาหลายร้อยปี ใครที่ผ่านไปมา มักรู้สึกขนลุกและเกรงขาม วันนี้มัสยิดกรือเซอะจึงไม่ได้เป็นเพียงโบราณสถาน แต่เป็นตำนานที่สะท้อนให้เห็นพลังแห่งศรัทธา ความรัก และความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน นักวิชาการกล่าวว่า สาเหตุการก่อสร้างไม่เสร็จ จากการสำรวจและบูรณะ โดยกรมศิลปากร พบว่าโครงสร้างของมัสยิดขาดความแข็งแรง และไม่สมดุล และทรุดโทรมตามกาลเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มัสยิดพังทลาย และไม่สามารถสร้างเสร็จได้ แม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม และความเชื่อที่หลากหลายในปัตตานี มัสยิดกรือเซอะและศาลเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยว จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายทางศาสนา และวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และมีความสุขจนตราบทุกวันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ